ถึง ฐานะการงาน หมายถึง อาอาชีพการงานหรือหมายถึงครอบครัว หมายถึงอะไรอย่างไร บ้านที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยมันมันอยู่กับสี่ นะ ห้ามันก็อยู่ที่ พระอาจารย์พูดนะครับมันก็คือ
ใจ
อ่าใจ หรือใจมีอะไรใจ ใจ กล้าหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ยมีใจไหมอะไรประมาณเนี้ยนะครับหกเนี่ยก็หมายความความเมตตา นะครับ สี่ห้าหกนั่นหมายถึงว่าเรารวมพลรวมพลด้วยอะไรครับ กลุ่มก้อนใช่ไหมรวมพลเพราะว่าเรามีเพื่อนด้วยอะไรครับเรามีใจ เราให้ใจกับเขาเราเลยมีเพื่อน เพื่อนรักเรากันคบกันคบกันด้วยใจเห็นไหม มีหกเรามีเพื่อนจากอะไรครับ จากความเมตตาจากการได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นไหม
โอเค
หรือเพื่อนแม่ชีก็ได้ หรือเพื่อนเกี่ยวกับหรือเพื่อนเกี่ยวกับเขาเรียกสายอะไรสายสายอะไรสาย
สายบุญไปเจอกันที่วัด
เออสายบุญสายที่
ได้นะ ที่นี่ไง
ที่ที่เราจะไปช่วยเหลือ
จิตอาสา
เออจิตอาสาอย่างนะอย่างเงี้ย
จิตอาสา
เนี่ยเวลาที่เราคิดถึงอะไรต่างๆเนี่ยเราหาตัวอย่าง ที่มันมีความหมายตามตัวเลข เราจะเข้าใจถึงรหัสชีวิตเลย นึกออกไหมแต่ถ้าเรามาท่องจำอ่ะ เกาหัวละ อันอย่างน้ออันอย่างน้ออยู่เนี่ยนะไม่ต้องไปคิดมาก สี่เราคิดถึงอะไรอันดับแรกอ่าคิดถึงงานก็ถูกคิดถึงเพื่อนก็ถูกคิดถึงครอบครัวก็ถูกคิดถึงบ้านก็ถูกเห็นไหมมันอยู่ที่ว่ามันจะโฟกัสไปตรงไหน ใช่ไหม ห้าคิดถึงใจก็ถูกคิดถึงความอิสระ เสรีภาพ ก็ถูกคิดถึงการท่องเที่ยวก็ถูกคิดถึงนักผจญภัยก็ถูกเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะคิดถึงไหน คนมีรหัส นะลงท้ายด้วยเลขห้า สามสองห้าคุณอะไรคุณจ๋าไหน คุณจ๋า อ่าเป็นคนรักอิสระเห็นไหมใช่ไหมชอบทำงานแบบอิสระไม่ชอบเป็นลูกจ้างใครเนี่ยก็เลขห้า ไม่ได้แค่นี้ นะเราจะเข้าใจความหมายของเลขห้าเลยอ๋ออิสระ ใช่ไหม คนมีเลขหกเนี่ยนะอ่ะคุณคุณตินเหรอไหน อ่าคุณตินเนี่ยสองสี่หกเนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมอย่างนั้นเห็นไหม เมตตา เราเราเราแบบเวลาเราตีตัวเลข เราตีง่ายๆ เราตีให้มันแบบ ให้มันในสิ่งที่เราจำได้ เลขหนึ่งผู้นำเลขสองผู้ตามเลขสาม อาชีพเลขสามอาจจะเป็นสถาปนิกก็ได้เป็นคนออกแบบเป็นนักวาดเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ถ้าคิดไม่ออกก็คิดถึงโน้ตอุดมคิดถึงเบิร์ดธงชัยไปอ่าอย่างเงี้ย นะแล้วก็บรรยายไปเลยนะ นะโอเป๊ะหมดละถูกหมดใช่ไหมเลขสี่ก็คือความมั่นคงความแข็งแรง อย่างเงี้ยอ่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา ใครลงท้ายด้วยเลขสี่เนี่ยโอ้ไปทำงานสร้างหมู่บ้านจัดสรรได้ขายที่ดินได้อ่า อะไรพวกอย่างเงี้ยเราเราพอเรามองเป็นอสังอสังหาเรื่องที่ดินเรื่องบ้านเลขสี่มันก็จะขยายให้เลยปึ๊บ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 ไปเลยอ่า เลขห้า <coughs> เอาแบบคุณเนี้ยอ่ามีมอไซค์ บิ๊กไบค์คันหนึ่งอ่ากูท่องเที่ยวไปตาม เขาเรียกอะไร ใจปรารถนาละเนี่ยเลขห้าอิสระ เป็นนักผจญภัยไปต้องการรักธรรมชาติไปอย่างเงี้ยเห็นไหม เราก็จะเห็นตัวตนเลย นึกถึงใครอ่ะนึกถึงอ่า นึกถึงใครที่แบบว่า ชอบอิสระแล้วก็บรรยายไปเลยมันก็ ออกมา ใช่ไหม เลขหกก็คิดถึง ความ เขาเรียกความปราณี การสงเคราะห์ หรือสิ่งที่เราจะต้องไปช่วยไปอุปถัมภ์อะไรต่างๆใช่ไหม เลขเจ็ดก็เหมือนกับว่าเราจะต้องไปเรียนรู้ อยากเรียนรู้อะไรอ่ะก็มา อยากเรียนรู้ตัวตนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับคนอื่นอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอสังหาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการผจญภัยอยากเรียนรู้กับ การไปช่วยเหลือผู้อื่นเห็นไหม มันยิ่งได้ไปหมด พอรู้เสร็จก็เลขแปดเลขเท่าแก่ มาวางแผนมา วางแผนการจัดการ ออกแบบรูปแบบการจัดการการจัดการยังไงมันถึงจะได้สตางค์มาอะไรประมาณนี้อะไรจะสำเร็จอันเลขเก้าก็คือว่า <coughs> มันเป็นประสบการณ์หรือเป็นบุญเป็น ประสบการณ์ของเราหรือเราจะสามารถเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ใช่ไหม เราคิดง่ายๆคิดแค่นี้เรารู้หมดเลยไม่ต้องไปท่องจำ นะฮะ แต่ว่าถ้าอยากให้รู้ลึกอยากให้รู้ละเอียดก็ค่อยไปรู้ว่าแต่ละเลขอ่ะมันมีอยู่สี่ขั้นตอน ใช่ไหมระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะสามระยะสี่อะไรต่างๆ มันก็จะเข้ามา เหมือนกับว่า ให้เรามาว่าเออตัวนี้เราอยู่ระยะที่หนึ่งเว้ยเรารหัสเจ็ดแต่ทำไมเราไม่แข็งแกร่งเลยเออแต่ทำไมพอพอทำไมขึ้นมาเองอยู่ระยะที่หนึ่งแล้ว <laughs> ก็มีความสงสัยขึ้นมาว่าทำไม ทำอย่างไรจะเก่งเหมือนโปตุ้ย ทำอย่างไร จะนวดเก่งเหมือนหมอกาเหว่าอย่างเงี้ยทำอย่างไรเราจะมีชื่อเสียงอ่า ทำอย่างไรเองจะไปถึงระยะที่สี่ล่ะ เห็นไหมเองจะต้องพัฒนาเพราะฉะนั้นเองต้องมาคุยเรื่องเลขสามก่อน เพื่อให้เลขเจ็ดเองขึ้นลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ เรากำลังคิดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ถึงตัวเลขเลยอ้าวแล้วจะรู้เรื่องเลขสามพัฒนาพัฒนาอะไรเองก็ไปคิดอีกเองรู้อะไรแยกแยะให้มันออกเลยนะ เอาแยกแยะไม่เป็นเองเก่งตรงไหนบ้างเห็นไหมมันย้อนกลับมาแล้ว พอเข้าใจยัง นะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บตัวเลขเราจะแม่นเราจะ เราจะเก่งเลย อันนี้ป้าตุ้ยสอนนี่เรียกว่ากว่าป้าตุ้ยจะรู้ตรงนี้ได้มานี่ ใช้เวลาหลายปีแล้ว กว่าที่จะสามารถ ย้อนย้อนหรือตามตัวเลขเข้ามาเนี่ยนะครับ เงียบกริบเลยไม่มีใครสงสัยอะไรเลยเหรอ ถามหน่อยสิ
ถ้ามาถามมึงนะถามพวกพี่เลย
แล้วเลขศูนย์ล่ะคะ
นะ
เลขศูนย์
เลขศูนย์ก็คือสมบูรณ์แบบไง สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วรู้หมดแล้ว
มันมีหลายอันอ่ะ
มันเป็นกลมแล้วมันเป็น infinity แล้ว
มัน
ย้อนไปย้อนมาได้หมดแล้ว
มันคือไหน
เรามีทุกอย่างนี่เรามีทุกตัวเลขแล้วไงพอครบแล้วมันก็จะมาดีดมาศูนย์
ค่ะ
เข้าใจยัง
ไม่ใช่เลขศูนย์
เพราะเด็กเด็กที่เกิดสองศูนย์อะไรต่างๆเลขศูนย์เยอะใช่ไหมสังเกตดิหนึ่งฉลาดสองพวกเราอ่ะหาไว้ให้เขาแล้วรุ่นเราอ่ะมันเป็นหนี้รุ่นเขาอ่ะ
เป็นนี่ยิ่งกว่า
เอาเอาสิ่งที่เราเป็นหนี้มันก็แล้วแต่มันจะเอาไปทยอยขายเขาไปก็ไปไปอีกรุ่นต่อไป generation ต่อไปก็จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เป็นหนี้ประมาณนี้
ถ้าเลขศูนย์มันมีวงกลมสองอันแล้วก็มีสามเหลี่ยมหมายความว่า
โอ้โหนั่นยิ่ง perfect เลย ฉลาด แล้วเขาก็จะพัฒนาไปหาความสมบูรณ์ไง พัฒนาไปหาความที่ เขา อะไรแบบเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยอ่าอย่างเนี้ย สี่ศูนย์สี่อย่างเงี้ยสี่ศูนย์สี่อย่างเงี้ยเลขศูนย์เขาเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะพัฒนาไปหาความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของเขาสุขภาพของเขาอย่างเงี้ยเนี่ยสี่นะให้มันแบบแข็งแรงสมบูรณ์หรือครอบครัวของฉันฉันอยากมีความสุขกับครอบครัวฉันอะไรประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็จะไปหาวิถีทางอ่า กินต้องกินคลีนนะอย่ากินไขมันเยอะอย่าเป็นคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นแบบแนวแนวเนี้ย เขาจะไปหาความสมบูรณ์ของเขาเขาจะพัฒนาเขา เขาอยากรู้อะไรล่ะเขาก็จะดีดไปหาเลขต่างๆที่อยากรู้เลย ใช่ไหมเขาเขาเลขศูนย์เขาเขาอยากรู้อะไรอยากรู้เรื่องกินอย่างไรที่จะมีสุขภาพเขาก็จะดีดเอาเลขศูนย์เขาไปดีดหาเลขเจ็ดเพื่อที่จะมาแยกแยะแล้วก็มาต่อเอ่อมาเจาะลึกแล้วก็จะรู้ด้วยตัวเองแล้วก็มาให้ครอบครัวกิน มันอ่านเป็นเรื่องเรื่องราวได้เลยเห็นไหม มันอยู่ที่ว่า เราจะดีดไปเรื่องอะไร จะดีดไปเรื่องความรักก็ได้ จะดีดดีดไปเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ได้ คุณจะต้องปฏิบัติด้วยตัวเองเพื่อให้มารู้รู้อริยสัจสี่บรรลุพรหมวิหารสี่แล้วก็ แยกแยะให้ออกเมื่อแยกแยะให้ออกก็ ให้รู้ว่าเมตตาคืออะไรกรุณาคืออะไรมุทิตาคืออะไรต่างๆใช่ไหมเพื่อให้อริยสัจสี่เกิดเพื่อ เข้าถึงมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันดีดตัวเลขมันพาไปหมดอยู่ที่เราจะโฟกัสตรงไหน ใหม่ๆจะงงหน่อยแต่พอชำนาญแล้วมัน มันจะพาไปเลย นะครับสนุก รหัสชีวิตสนุก นะครับแล้วก็ถ้าเก่งนี่ พวกเราก็ต้องจำไว้ว่าเหมือนพระอาจารย์พูดเมื่อเช้าเนี่ย รหัสชีวิตเพิ่งเข้ามาที่ประเทศไทยได้ สิบห้าปี แต่โหราศาสตร์นี่มีมาตั้งแต่สมัยไหนละใช่ไหม เป็นร้อยร้อยปีละ เพราะฉะนั้นในสิบห้าปีนี่ถ้าใครชำนาญนี่ อีกห้าปีหรือสิบปีนี่เรานี่เก่งกว่าหมอช้างด้วยนะดังกว่าหมอช้างด้วยนะ ใช่ไหม เราคือคนต้นๆน่ะต้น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 ๆของรหัสชีวิตเลยนะฮะ ก็หลายคนที่ รุ่นที่แล้วเนี่ยสองสามรุ่นที่แล้วเนี่ยก็เริ่มไปสร้างชื่อเสียงของตัวเองจากรหัสชีวิตเนี่ยไม่มีคู่แข่งด้วย ถ้าเราไปเป็นโหราศาสตร์อ่ะโอ้ยฉันไปดูกับหมอลักษณ์ฟันธงดีกว่าไปดูกับหมอช้างดีกว่าไปดูกับหมอปลายดีกว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่รหัสชีวิต ฮะ ฮะฮะมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย มีที่อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่มีใครถามเนาะ เดี๋ยว ตอน ว่า
เอ่อรหัสชีวิตทั้ง มันได้หนึ่งมันมันได้เลขตัวเดียวกันทั้งทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลย
ต้องฟังอีกนิดแล้วก็
ใช่ใช่
ก็ตรงกัน
มัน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 หมายถึงอะไร
หนึ่งข้างบนหนึ่งข้างล่าง
ใช่
ผมก็งงอยู่นะ
ชื่ออะไร
หนึ่งข้างบนนี่คืออะไร
อ๋ออันนี้หนูให้อีกคนนึง
อ๋อหนูให้อีกคนเหรอ
มันมันได้แบบพอพอถอดออกมาแล้วผลรวมอะค่ะมันก็ได้สิบได้สิบแล้วก็ได้หนึ่งได้หนึ่งเงี้ยค่ะ
ก็คือความคิดกับการกระทำเหมือนกัน โอเคก็คือ balance สมดุล พูด
ผลรวมเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ไหม
ใช่
อ๋อเพราะด้านบวกกับด้านลบ
อ๋อแล้วก็ได้
อ่า
อ่า
สิ
ได้เลขหนึ่งเหมือนกัน
ได้เลขเหมือนกัน
แล้วผลคือมันก็ได้สิบทุกคนสิบสิบหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
ก็ เมื่อเช้าพูดว่าอะไรครับ
คิด
ถ้าด้านความคิดคิดอย่างไรใช่ไหม
ค่ะ
ยังไง
ทำ
ถ้าเลขหนึ่งเหมือนกัน
ประเด็น
ก็ทำอย่างที่คิด
ตามไปที่คิด
ก็นี่ไง
แต่ก็ต้องดูอีกว่า
ก็เขาคิดอย่างไรเขาก็ทำอย่างที่คิด
หาใช่ไหม
แต่ถ้า ด้านด้านบวกเป็นเลขหนึ่ง ด้านลบเป็นเลขสอง
เพราะว่าสมดุล
เขาคิดอย่างไรแต่เขาทำไม่ได้อย่างที่คิด เขาทำอีกอย่าง อ่ามีอะไรจะถามอีก
อาจารย์ค่ะเลขสามตัวค่ะ อย่างอย่างของป๊อกกี้อ่ะ
อันนี้ไม่เท่ากัน
เอ่อตัวท้ายได้สามหนึ่งสี่
คือไม่ ที่เห็นว่า balance เพราะว่า
แล้ว ตัวกลางอะค่ะสองสองสี่อันนี้มันหมายถึงอะไร
เป็นยี่สิบ
อ๋อ
ทำไมถึงต้องมีเขียน
แต่ก็สมบูรณ์เหมือนกัน
พวกนี้เหรอ
ตรงนั้นด้วยอะคะ
ยังไม่เรียนยังไม่เรียน เรารู้แค่ไอ้ตรงนี้พอ
แล้ว
ใช่
อยากอยากทราบว่า
อันนี้มันจะเข้าขั้น
เพราะว่า ทำให้
สูงขึ้นไปอีก
เขาไม่รู้เหมือนกัน
เวลาเราดูพื้นฐานเนี่ยเราก็จะต้องดู
อันนี้จะเรียนใช่ไหมคะ
เออ
ผล
เดี๋ยวตาม
ผลลัพธ์อันนั้น
ดูแค่นี้ก่อนครับ
ดูข้างหลังนี้ก่อน
ทำหมดเลย
สามศูนย์สามสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้ก่อน
ดูหมดเลยหมดเลยทั้งหมด <laughs>
นะครับถ้าเราอยากไปรู้ไอ้พวก
น่าจะเป็นแบบ ดูเลขไม่เกี่ยวกับ
สองหนึ่งสามสองสามสี่
ทำบุญเพราะว่าชอบทำบุญ
สามศูนย์สาม อันนี้ พวกนี้มันจะเป็น ระยะของแต่ละปี พอเราพ้นมาปีนี้ รหัสเราเปลี่ยนไปละ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นสองสองสี่ละเราไม่ใช่ ไม่ใช่สามศูนย์สามละ
อ๋อหมายถึงแต่ละปีจะเปลี่ยนไปแต่ละปี
เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้
ใช่ใช่
แต่แต่สามศูนย์สามนี่มันก็คือ สิ่งที่เป็นเป็น
มันคุมหมดละมันขึ้นหนึ่งถึงสี่สิบปี
สามศูนย์สามหนึ่งถึงสี่
สามศูนย์สามคืออดีตเราใช่ไหม
อืมพอจากสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบปีเรากลายเป็นสองสามสองสามห้าเดี๋ยวไม่ใช่สอง
อ๋อ
สองสองสี่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
สองสาม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสองสามห้า อ่าเป็นสองสามห้า
อันนี้คำนวณยังไงครับ
ยังไงนะคะ
มันยังไม่ถึง
อ๋อ
เอาแล้วเลขแปดเลขเก้ายังไม่ได้อธิบายเลย
แต่เราต้องดูวันคือวันนี้
สี่วันนี้ได้เรียนแน่
วันนี้ก็คือว่าเลขข้างหลังนี้ก่อนใช่ไหมสามศูนย์สาม
อ่าให้เข้าใจถึงพวกนี้ก่อน
อ๋อ
ความหมายของตัวเลขนี้ก่อน ถ้าเราจะกระโดดเข้าไปเข้าความหมายนั้นไปถึงจะ งง พออธิบายจะงง ผมบอกว่ารหัสเหนือฟ้าเหนือจักรวาลถ้าได้เรียนแล้วอ๋อแต่ถ้าไม่เรียนแล้ว อะไรอ่ะ ใช่ไหม
ถึงขนาดเขาเลย
ไม่แล้วเลขสามตัวหลังเนี่ยเอ่อ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อะอย่าง
มันมีกี่ตัว
อย่างสองเจ็ดเก้าเนี่ยค่ะ
สองเจ็ดเก้าอันนี้ก็คือรหัสความคิดเขาไง
อ่า
รหัสด้านความคิดคือรหัสตัวตนของพระอาจารย์ก็คือเก้าใช่ไหมฮะ รหัสที่เขาความคิดที่จากการพัฒนาไปก็คือสองเจ็ด เวลาที่เหมือนกับที่ผมพูดอะ พระอาจารย์รหัสความคิดของพระอาจารย์คืออะไรพระอาจารย์ตอบมาสองเจ็ดเก้าแค่นั้น นักถอดรหัสเรารู้กันเลย
สอง
แปลว่าอะไร ใช่ไหมรหัสบวกพระอาจารย์อะไรสามสามหกก็คือรู้กันเลยอย่างเงี้ย นะก็อธิบายตอนเช้าไปแล้วไง
สรุปว่า ถ้ามันเลขมัน
ทีนี้อยากรู้ว่าสองแปลว่าอะไรก็เมื่อเช้าอธิบายไปแล้วไง ใช่ไหม เจ็ดอยากรู้ว่าแปลว่าอะไรก็ถึงบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้พระอาจารย์อธิบายไปแล้วไง ใช่ไหม แล้วก็แปดเก้าเดี๋ยวคืนนี้ สรุปนี่หนึ่งถึงเจ็ดนี่ยังยังงงงงงงกันอยู่แล้วเนี่ย นั่นน่ะแบบว่า ก็เหมือนกับ ที่บอก ใครนะบอกบอกเอกใช่ไหม บอกว่าเอกขาดเลขสามใช่ไหม กับขาดเลขเจ็ดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่พระอาจารย์มาอธิบายเลขสามนี่ตั้งใจฟังดีๆมันแปลว่าอะไร เลขเจ็ดตั้งใจฟังดีๆแปลว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่เราขาด เห็นไหม อย่าฟังเพลิน ต้องมีเป้าหมาย ใช่ไหมเอ้าลืมเอออาจารย์ตุ้ยปุตุ้ยบอกว่าให้ตั้งใจตรงที่เลขเรามันขาดอ่ะ ฟังเพลินไปโอ้โหกูกูกลับเออไม่ทันเลยเอ้าตกลงไปว่าอะไรเยอะเนี่ยตรงนี้ คืนนี้ใครขาดเลขแปดกับเลขเก้าก็ตั้งใจฟังหน่อยหรือใคร ใครมีเลขเก้ากับเลขแปด อย่างเงี้ยพระอาจารย์มีเลขเก้าเนี่ย พระอาจารย์ก็จะเห็นตัวตนของความคิดของตัวเองไง อย่างเงี้ย พอเข้าใจยัง
อ้าวจบแล้ว
โอเคครับผม
โอเคออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงเนาะดีป่ะ
ครับครับ
อ่าหายใจลึกๆออกมากันหนึ่งครั้ง โอ
โอ้
โอเค ไม่ต้องแผ่เมตตาละเดี๋ยวเมตตาตอนเย็นค่อยแผ่ทีเดียว เดี๋ยวขอผู้ชายสักเข็นรถเข็นหนึ่งคนตัดอันนั้นหนึ่งคนแล้วผู้หญิงช่วยใส่กระเจี๊ยบ แกะออกเม็ดมันเอากองไว้ที่หนึ่งนะเปลือกมันเอาไปกองไปเนี่ยก้านมันเอากองไปเผาแต่เปลือกมันอันนี้อ่าสักครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละ อ่ามีต้นนี้หน่อยหนึ่งต้นนี้หน่อยหนึ่งต้นนั้นหน่อยหนึ่งสักสามวันเสร็จหมดเลย พอเห็นแม่อุ้ยวันนั้นนั่งใส่คนเดียวก็แก๊กก็แก๊กเป็นชั่วโมงเลยอ่าเดี๋ยวช่วยแกพอดีพี่สาวปลูกไว้นะอ่ามันแก่แล้วมันต้นมันงอแล้ว อ่า วันนี้เราเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะได้กินน้ำกระเจี๊ยบละ
ว่าจะทำพรุ่งนี้ค่ะพระอาจารย์
พรุ่งนี้ใช่ไหมอ่าที่แม่อุ้ยเด็ดไปตากแห้งในสวนนั่นน่ะอ่า เดี๋ยวจะมาเอาเอาเก้าอี้ไปนั่งไซส์ตัวนั้นน่ะใครใครมีวิธีไซส์เป็นยังไงก็อันนี้นะ น่าจะไม่ต้องใช้มีดนะ
ไม่ไม่น่ายากค่ะพระอาจารย์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวใครฮะ
ต้นกระเจี๊ยบไม่เผาเลยนะคะเอาไปทำปุ๋ยได้ไหม
เหรอ
ค่ะ
เอาทำปุ๋ยได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้
สับสับสับแล้วก็เอาขี้วัวโรย
เหรอก็เป็นปุ๋ยได้ใช่ไหมเออดีดีดีเพราะว่าบางทีใบไม้มันเยอะไงบางทีก็อยากจะทำปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่า
ได้ เป็นปุ๋ยหมักแห้งค่ะ ใช่
อืม
ไม่ต้องพี เอ็ม
เอาพักก็ได้นะฮะจะไปไหนกันก็ได้
ใช่
อาจารย์อาจารย์อ่าเดี๋ยวกลับมาเย็นเรา
ทุ่มทุ่มทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวผมกลับมา